สวัสดีค่ะทุกคน ต้าเจี้ยฮาวนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวเงอะงะค่ะ วันนี้เราจะมาทำหมูสามชั้นทอดน้ำปลากินคู่กับน้ำพริกกะปิผักต้มนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะทุกคน เริ่มจากการปรุงรสชาติของหมูชั้นทอดน้ำปลาก่อนนะคะ ใส่น้ำปลาลงไป ใส่ผงปรุงรสคนอผงนะคะ นี้ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ขออนุญาตใช้มือนะคะ ล้างมือเรียบร้อยนะคะ รับรองว่าเรากินแล้วท้องไม่เสียแน่นอนค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปหมักหมูกันก่อนนะคะ ตอนนี้หมูของเราที่ปรุงรสไว้แล้วเรียบร้อยก็ได้ที่แล้วนะคะ เราใช้วิธีการนวดนวดจนเขาเข้าเนื้อของหมูนะคะ น้ำปลาเข้าเนื้อ ผงปรุงรสเข้าเนื้อหมูเรียบร้อย เราก็จะไปตั้งน้ำมันกันค่ะ ตอนนี้เราเทน้ำมันลงไปให้พอดีกับจำนวนของเนื้อหมูเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบอกก่อนนะคะ สูตรของเราคือสูตรบ้านๆนะคะ ไม่ได้เป็นเชฟ แล้วก็ไม่ได้มืออาชีพใดๆนะคะ สไตล์ครัวเงอะงะของเราเลยค่ะ หลังจากเราที่รอน้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะคะ ของเราจะไม่ได้ใส่ไปตอนที่น้ำมันร้อนมากนะคะ เราจะให้หมูเขาระอุไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปทอดกันเลยค่ะถ้าใครกระทะเล็กกว่านี้ก็ทอดทีละครึ่งนะคะ แต่ว่ากระทะของเราใหญ่พอแล้วก็น้ำมันท่วมก็ทอดแบบนี้ทีเดียวได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอนสุกกันเลยค่ะ ตอนนี้หมูสามชั้นทอดน้ำปลาของเราก็ทอดไปได้แล้วสักพักนึงนะคะ เดี๋ยวลองมาแย้มดูว่าตอนนี้พร้อมกินหรือยัง ระวังระเบิดนะคะทุกคน โอ้ โอ้โห โอ้ย ตอนนี้หอมมาก เรียบร้อย สุกพร้อมทานน่ากินแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลยนะ เรียบร้อยค่ะทุกคน แค่นี้ก็ได้กินหมูสามชั้นทอดน้ำปลาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาทำเมนูต่อไปก็คือน้ำพริกกะปิผักต้มนะคะ เคียงกับผักสดด้วยค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้น้ำที่เตรียมต้ม มะเขือเปราะของเราก็เดือดแล้วนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึง แล้วก็ใส่มะเขือลงไปเลยค่ะ ใส่มะเขือเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาค่ะ ระหว่างที่เรารอมะเขือสุกนะคะ เดี๋ยวเรามาตำน้ำพริกกะปิกันเลยค่ะ เริ่มจากใส่พริกกระเทียมไปก่อนนะคะ แล้วก็ใส่กะปิลงไปสองช้อนค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตำให้ละเอียด เดี๋ยวค่อยเติมน้ำตาลไปนะคะ นี่น้ำพริกก็แหลกเข้าที่แล้วค่ะ กะปิกับกระเทียมแล้วก็ พริกค่ะ แหลกเข้าที่เรียบร้อยแล้วก็ค่อยมาเติมน้ำตาล มะพร้าวกันเลยค่ะ ใส่น้ำมะพร้าวลงไป แค่นี้ แล้วก็ค่อยๆ อย่าลืมมะเขือพวงด้วยนะคะ ใส่ แล้วก็ทำให้เขาพอแตกๆ เราไปปรุงรสชาติให้ถูกใจกันนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดจานพร้อมกับผักเคียงกันค่ะ ทุกคนตอนนี้น้ำพริกกะปิของเรากับหมูทอดน้ำปลาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันค่ะ เดี๋ยวเราลองชิมหมูทอดน้ำปลาก่อนนะคะ อืม อืม อืมค่ะ อืม มะเขือนุ่มน้ำพริกกะปิกำลังดีค่ะ กับผักชี ม้วนแบบนี้แบบนี้ แล้วก็เอาน้ำพริกกะปิราดลงไป อืม อืม วันนี้ครัวเงอะงะขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน ถ้าชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย